สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผม วันนี้นะฮะ เราจะมา unbox อัลบั้มของ got seven กันจ้า ตอนนี้คืออยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นกล่องพัสดุที่เพิ่งส่งมาถึงเราเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยจ้ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแอบช้ากว่าปกติ เพราะว่าปกติเนี่ยเราสั่งที่เดิมเนี่ยแหละ Ktown for You นะฮะ แต่ว่าครั้งนี้มาช้ามากๆๆบอกเลยว่าช้ากว่าปกติ Ktown for You เนี่ยเขาก็มี announcement ออกมาว่าครั้งนี้สำหรับอัลบั้ม got seven ก็จะส่งล่าช้ากว่ากำหนดนะฮะ เพราะว่ามีปัญหาด้านการผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยทำให้จะส่งของได้ช้ากว่าปกตินะฮะ แต่ก็โอเค ในที่สุดมันก็มาถึงเราแล้วครับทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ทุกคนดูกันนะฮะ ว่าในอัลบั้มหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เราจะได้ของสุ่มเป็น member คนไหนบ้างนะฮะ ซึ่งครั้งนี้จริงๆมีปกด้วยกัน เจ็ด แบบด้วยกันนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะมีความเหมือนกันหมดทุกอย่าง มีแค่ปกเนี่ยแหละที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยสั่งมาแค่ สอง อัลบั้มณตอนนี้นะ เราสั่งมา สอง อัลบั้ม แต่ว่าเราสั่งเพราะว่าเพื่อนเราลงไซเราก็เลยสั่งกับเพื่อนไปเพิ่มอีก สอง อัลบั้ม ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ อัลบั้มนะฮะ แต่ว่าสำหรับในคลิปนี้ที่เราจะมา unbox กันเนี่ย ก็จะมา unbox สอง อัลบั้มด้วยกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ปกใครของจุ่มเป็นใคร แล้วก็จะได้อะไรซ้ำมาบ้างหรือเปล่านะ ขอให้ขอให้ไม่ซ้ำสาธุ <laughs> นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวขอไปจัดการจัดแจงจัดโต๊ะตั้งกล้องอะไรแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะอัลบั้มดูกันนะฮะ นี่ก็คือ สอง อัลบั้มที่เราได้มา นี่ก็จะเป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ แต่ก่อนอื่นเมื่อกี้เราลืมไปเลยว่าด้วยความที่เราสั่ง Ktown for You ใช่ไหมมันก็จะมีการ์ด Benefit มาให้เราด้วยนะฮะ เป็น Pre-order Benefit เราสั่งมา สอง บั้มเราก็จะได้ สอง ใบด้วยกันนะฮะ ก็เลยเมื่อกี้ตอนแกะออกมาจากกล่องพัสดุนะฮะ แล้วก็เขาก็วางไว้บนอัลบั้ม เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นแล้วจ้าว่าเราได้ สอง ใบนี้ครับ ใบแรกนะฮะ เป็นน้องคยอมของเรา yugyeom นะครับ เป็น Polaroid style card เนาะก็เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะฮะ ข้างหลังเขียน got seven เราชอบภาพที่เป็นสไตล์โพลารอยด์อย่างนี้มากเลยอะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นยองเจจ้า cute มากรูปนี้ดูดินะฮะสองใบที่เราได้มาแต่ว่าเมนยังไม่มาหา แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้เงินแก้ปัญหาด้วยการหาซื้อเอาแทนนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวได้เวลาที่เราจะมาดูของในอัลบั้มกันแล้วนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มแกะจากอันนี้ก่อนละกันเนาะบั้มที่ได้มานะฮะ ก็จะมีตำหนิเล็กน้อย มีการบุบมุมอย่างนี้นะฮะ ด้วยความ ขนส่งมาไกลอะนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าปกตรงนี้ชอบมาก มันเป็นแบบบุ่มลงไปอะทุกคน เนี่ยมันเหมือนโดนสแตมป์ลงไปนะฮะ ตรงนี้ด้วย เป็นเลขเจ็ดอย่างนี้นะ แล้วก็ด้านข้างเนาะ นี่มีรอยตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยข้างๆอย่างเงี้ยมันก็จะมี เขาเหมือนสแตมป์ให้มันเป็นบุ่มลงไปอย่างนี้ เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะฮะ ซึ่งชอบมาก แต่ก็มีตำหนิเล็กน้อยเช่นเดียวกันเพราะการขนส่งนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือด้านหลัง ประมาณนี้มีสัญลักษณ์ อยู่ด้านบนอย่างนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ดึงออกมาชืบ โอ้ ไม่ได้ตั้งตัวลืมไปเลยว่าเปิดมาเราจะเห็นเลยว่าเป็นปกใครนะฮะ ได้พี่มาร์คนะฮะ ดีใจมาก มาดูตรงนี้ก่อนไม่มีอะไรเนาะ ฝาเฉยๆ โอ้ยทุกคนดีใจอะแต่ก่อนอื่นมันจะมีของสุ่มอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราขอไปเอาออกก่อนนะทุกคน เราจะพยายามไม่ดู นั่นไง อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างใต้นี่เลยจ้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ เอ่อ ทำยังไงดี ทำอย่างนี้ได้ไหม แล้วดึงออกมาแต่สมุด photobook โอเค เก่งมาก ชมตัวเองด้วย โอเค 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 มา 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 มาดู ข้างในกันดีกว่านะฮะว่า photobook เนี่ย เป็นยังไง รูปดีแค่ไหน ด้านหลังและสันปก นะครับผม เอ๊ะ เหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างใน หรือเปล่านะ ไม่มีเนาะ ไม่มี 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 โอเค ปกพี่มาร์คของเราโคตรเท่ มา มาดูกันข้างในนะฮะ photobook ดีใจอะ ได้พี่มาร์ค อืม โคตรเท่ แต่ว่านี่ยองแจโดนบัง เพราะมันอยู่ตรงแบบ ตรงกลาง เขาเรียกว่าอะไรสันของสันหนังสือพอดี จินยองของเรา โคตรพระเอก โว้พี่มาร์ค หนุ่มอู่รถนะฮะ โคตรเท่อะ โอ้ยมาร์คลุคนี้โคตรดีอ่ะ โว้พี่บีของเรา นี่ก็คือเมนเรานะฮะ ซึ่งหวังว่าของสุ่มทั้งหลาย มาเยอะๆเถอะขอร้อง ชอบรูปนี้มากเลยอะแล้วคือดูตาดิ ตาที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาอะ โคตรเท่ เอาจริง รูปดีทุกอัน โอ้ดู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  ทุกคนดู attitude และท่าโพสพี่แก ดูท่าน้องแจของของพวกเรา ท่าแบบมีความ sassy อะทุกคน โอ้แต่อันนี้โคตรเท่ ต้องขอยืมโพสต์นี้ไปใช้บ้างละ เครื่องดูดฝุ่นก็มาจ้า โอ้ unit นี้คือดีมาก เท่ โคตรเท่อะฮยองแจโดนอยู่บนแบบสันปกแล้วอะ โว้วเซ็กซี่ไปไหนอะเฮีย เฮียแจ็ค ต้องบอกเลยว่าเราแบบ พยายามไม่ไปดู พวก unbox อะไรอย่างงี้ก่อนเลย เราชอบแบบลุ้นด้วยตัวเองอะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้อะไรเลยว่าแบบ ในนี้จะมีภาพอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็จะมีของสุ่มอะไรยังไงบ้าง ก็จะแบบจริงๆก็พอดูเขาเรียกว่าอะไรอะตอน preview อัลบั้มอะก็ดูมาบ้างแล้วว่าในของในบั้มมันจะมีอะไรบ้าง แต่ก็จำไม่ได้ไง เออ แต่มีแบบรูปแบบไหนอะไรเงี้ยไม่รู้เลยจ้า แล้วก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์ความเซ็กซี่นะฮะ แจ็คสันแวงของเรา โว้ว คุณพระเอกซีรีส์ อันนี้คือแบบผมจริงหรือว่าเป็นวิกแล้วอะทุกคน เฮ้ย ภาพนี้ดีมากอะ สองคนนี้โคตรเท่ ลุคเสื้อยีน เราชอบแฟชั่นลุคของอัลบั้มนี้มากเลยอะ โว้วน้องแบม My Bias Wrecker เหนือเมนนะฮะ ดูดิ ดูสายตา ดูลุค โคตรดีอะแล้วแบบแอตติตง attitude อะเนาะ ความแฟชั่น ความนายแบบ เนี่ย ดูแต่ละอันดิ แต่ละรูปคือ ถ้าโพสโคตร swag โคตรเท่ โคตรชิค ว้าว คยอมคือหน้าดีมาก เป็นคนที่แบบ หน้าแบบ symmetric ทุกอย่างพอดี โคตรหล่อรูปเนี้ย โดยเฉพาะ side profile อ่ะ คือชมมาตลอดไม่ว่าจะแบบ comeback ครั้งไหน ชมหน้า side profile ของคยอมมาตลอด อ่า มักนี่ลาย โหแบมแบบ เหนือเมนจริงบอกเลย เท่มาก เท่มาก รูปรวมทันทีนะฮะทุกคน เล็กไปหน่อย นี่คือสร้างตึกอะไรกันอยู่ โอ้เปลี่ยนลุคแล้ว เปลี่ยนชุด เปลี่ยนคอนเซปต์ จินยอง รูปนี้ดูเด็กมาก พี่แจ็คก็ยังคงคอนเซปต์แบบเซ็กซี่อยู่นะ โห พี่วี พี่วีแบบ คือองศาท่าทางอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนไม่ต้องพยายามอะขยับท่าไหนก็เท่ก็เป็น pose แฟชั่นนะ โอ้โห เดี๋ยว มีกล้ามแบมเหรอ โอ้ my god กล้ามใหญ่มาก แขนแบบ รัดคอคนตายได้อะทุกคน ชอบรอยสักอันนี้มากเลยอะสีสวยเนาะเขาจัดแสงดีนะทุกคน แบบฉากไม่ต้องมีอะไรมาก ไม่ต้องแฟนซีอะไรเท่าไหร่ แต่จัดแสงให้มันสวยอะไรเงี้ย ลุคธรรมดาธรรมดา แต่มีความเท่ มีแบบสีที่แบบไปในทางเดียวกัน ลุคไปในทางเดียวกันอะไรเงี้ย คอนเซปต์ดีมาก โห my god นึกว่า ad โฆษณาเครื่องสำอาง เครื่องสำอาง เมื่อกี้พูดชัดป่ะวะ เครื่องสำอางนะฮะ เหมือนไหม เหมือน ad เครื่องสำอางจริงๆอะโอ้ เปิดหน้าผากก็โคตรดูดี โอ้ คุณลุงสองคนมาแล้วจ้ะ เฮ้ย ดูนี่คิ้ว หลังๆอาจจะเปิดยากนิดนึงนะฮะ โว้ แต่ลุคนี้จินยองคือเด็กจริงอะดูลดอายุมากอะโอ้ ชอบรูปนี้ ชอบ attitude ในสายตา ดูแบบมีความแพรวๆ ส่วนรูปนี้ก็แบบเป็นแบบน้องน้อย หมดแล้วทุกคน รูปรวมนะฮะ หมดแล้วจ้า got seven ที่เราคิดถึง คือดีมากเลย ปกมาร์กนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าข้างในนี้นั้น จะมีของสุ่มอะไรยังไงบ้างนะฮะ เราจะทำยังไงดีให้ ให้หยิบได้ทีละชิ้นทีละชิ้นโดยที่ไม่เห็นอย่างอื่น คลำเอาอย่างนี้เหรอ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ด โอ้ย ยากอะทำไงดีอะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้วิธีที่เราทำนะฮะ ก็คือคว่ำมันลงมา ให้ของไว้ที่ฝาอย่างนี้นะฮะ เรามาดูอันนี้กันก่อน นี่คือ ซี ดี นะทุกคน นี่จ้า ซี ดี ส่วนของสุ่ม เดี๋ยวเรามาหยิบทีละอย่าง ทำเป็นคว่ำๆไว้อย่างนี้ก็น่าจะปลอดภัยนะฮะ อันนี้คือโปสเตอร์พับเฮ้ยเราชอบกระดาษแบบนี้มากเลยอะทุกคนมันแบบ feeling มันดีอะมัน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 ลื่น ชอบชอบ แล้วลุคนี้คือเท่กันมาก เนี่ย จินยอง จินยองลุคนี้คือเข้าโคตรๆอะจินยองใส่แว่นอะ ดีมากอะ นะทุกคนคือแบบสไตล์เป็นของตัวเองมากอะ เนาะ เท่อ่ะดึงให้ดูอีกด้านหนึ่ง นี่จ้าก็จะเป็นแบบว่าเครดิตอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างล่างก็เป็นเลขเจ็ด โอเค แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คือ โปสเตอร์อีกใบหนึ่ง เป็นเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มอะมาดูกันสามสองหนึ่ง เป็นเดี่ยวอะ สามสองหนึ่ง <gasps> อยู่มาอีกแล้วอ๋อหรือว่ามันมาพร้อมปกถ้าเกิดได้ปกมาร์กก็จะได้โปสเตอร์มาร์กปะ หรือเปล่าเนี่ยมั่วมั่วเอานะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเราได้โปสเตอร์พี่มาร์คครับผม <laughs> โอเค ต่อมา สิ่งนี้คือ สิ่งนี้นะฮะชึบโอ้หรือมันมาเป็นเซตจริงๆทุกคน ปกมาร์คโปสเตอร์มาร์คแล้วอันนี้คือ lyrics book ก็เป็นพี่มาร์คนะฮะ นี่จ้า พี่มาร์คจ้า โอ้รูปนี้ดีมาก โคตรเท่ เฮ้ย มีความเป็นแบบ hot nerd นะฮะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ มีอะไรอีก อันอุ้ยเห็นแล้วอะทุกคน มันจะเป็นมาร์กอีกแล้วหรือมันมาเป็นเซตจริงๆวะ นี่นะฮะเป็น pop up come and get it got seven เป็น pop up พี่มาร์ค นะครับผมให้ดูใกล้ๆอีกหน่อยเห็นการ์ดหมดแล้วจ้าว่าได้ใครบ้างเพราะมันเขียนชื่ออยู่ข้างหลัง ไม่เป็นไร เอาเอาเอาทีละอย่างก่อนแล้วกันนะอ่ะอ่ะการ์ดก่อนจ้าได้ JB กับแบมแบมครับผมมาแล้วจ้า main กับเหนือ main นะฮะมาดูกันว่าหน้าตาการ์ดจะเป็นยังไงสามสองหนึ่ง ทาดา โอ้ดีทั้งสองอันเลยอะ โคตรเท่ ชอบมาก การ์ดดีมาก แล้วเราชอบ texture ของการ์ดด้วยอะทุกคน เนี่ยชอบแบบ ความลื่นๆเนี่ยมันจะเป็นกระดาษแบบเดียวคล้ายๆคล้ายๆกับเมื่อกี้คล้ายๆกับอันนี้ texture มันจะลื่นๆ พอๆกัน ดีมากอะโคตรเท่ทั้งคู่เลย แล้วก็ มีอะไรอีก มี มีมีมีโพลารอยด์ อ่าหมดแล้วเป็นโพลารอยด์นะฮะเพราะฉะนั้น มาดูกันเลยว่าโพลารอยด์จะเป็นใครสามสองหนึ่ง โอ้ได้ยองแจ ได้โพลารอยด์ยองแจอีกแล้วจ้าเหมือนกับ pre-order benefit ก็ได้เป็นโพลารอยด์ยองแจเหมือนกันนี่ มีลายเซ็นเหมือนกันนะฮะ คล้ายๆกันแต่ texture ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่า หรือเหมือนวะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน Pre-order Benefit ของ K-Town อ่ะ มันจะเป็นมันๆ มันจะ texture เหมือนกับการ์ดอันนี้ แต่ว่าโพลารอยด์ที่อยู่ในบั้มอ่ากล้องสั่นโพลารอยด์ที่อยู่ในบั้มก็จะเป็นเป็น texture ด้านๆนะฮะ ทั้งสองด้านเลยทั้งสองฝั่ง เทียบกันให้ดู อัลบั้มนี้ผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูอีกอัลบั้มหนึ่งเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นอีกอัลบั้มข้างในน่าจะเหมือนกัน มีแค่พวกของสุ่มที่จะไม่เหมือนเดิมนะ หวังว่าอีกอัลบั้มหนึ่งนั้น จะมีพี่จินยองมาหาบ้าง เพราะว่าเมนเราไม่ได้มีแค่คุณ JB เท่านั้นอีกต่อไปนะฮะ มี JB ด้วยแล้วก็จินยองด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ลุงจินยองมาหาสักอย่างหนึ่งก็ยังดีนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูอีกอัลบั้มหนึ่งกันเลยครับ มาฮะอีกหนึ่งอัลบั้มที่เรามีนะฮะ มาดูกันว่าของสุ่มในบั้มเนี่ยเราจะได้ใครบ้างนะฮะ เริ่มจากปกอย่างแรกเลยคือปก มาดูกัน หนึ่ง สอง สามโว้ได้คยอมจ้า จะบอกว่าเพื่อนเราที่เป็นเซ่คนหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นเมนคยอม อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเมนมาร์คเพราะฉะนั้น บัมที่เราได้มาคือมีทั้งคู่เลยจ้ะ บัมหนึ่งเป็นคยอม บัมหนึ่งเป็นมาร์ค <laughs> แต่เมนตัวเองนั้นไม่มา โอเค เยี่ยม มาดูกันข้างในนะฮะ ชื่อเราจะต้องคว่ำยังไงดี เดี๋ยวอ่านเช็คก่อนนะว่าด้านในบั้มมันไม่เหมือนเอ้ยมันเหมือนกันจริง ๆ ใช่ไหมใช่ ใช่หน้าตาเหมือนเดิม ใช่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 โอเค ใช้วิธีคว่ำเหมือนเดิมแล้วกันเนาะอุ้ยแต่คว่ำรอบนี้มันแปลกๆนั่นไง หลุดออกมาแล้วจ้า เห็นแล้วจ้าว่าได้ใครนะฮะ anyway เดี๋ยวก่อน ทีละอย่างทีละสิ่งเนาะอ่ะ เริ่มจากสิ่งนี้น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ใช่ก็เป็นโปสเตอร์รวมนะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมอย่างนี้ แล้วก็โปสเตอร์เดี่ยว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะเหมือนกับที่อ่าที่คิดไว้หรือเปล่าว่า ได้ปกไหนโปสเตอร์ก็จะมาเป็นเซตนะฮะ โอ้ใช่จริงๆด้วยทุกคน ได้ปกคยอมนะฮะ โปสเตอร์ข้างในก็เป็นคยอมเหมือนกันจ้า นี่ โอ้ สูงยาวเข่าดีมากอะหน้าใสเนียนกิ๊บหืมหน้าแบบโคตรดีอะจริง มาแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นคยอมเหมือนเดิมเนาะคิดว่า คิดว่าใช่นั่นไงใช่ใช่แสดงว่ามันมาเป็นเซตจริงๆทุกคน Lyrics Book นะฮะ ก็จะเป็นคยอม เหมือนเป็นแบบหนุ่มสถาปัตย์อะไรอย่างนี้ มาในคอนเซปต์หนุ่มสถาปัตย์ อยากให้มีรูปเยอะกว่านี้ <laughs> มีกี่รูปเองอะหนึ่ง สอง สามรูป สี่รูป ถ้ารวมปกด้วยก็จะเป็นห้ารูป โอเค มาอันนี้น่าจะเป็นคยอมเหมือนกับปก ชึบ นั่นไง ใช่ มันมาเป็นเซต มาเป็นเซตทุกคน เป็นคยอมนะฮะ กำลังเช็คแปลนบ้านอยู่ โอเค ข้างหลังเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ไม่แน่ใจให้ดูหรือเปล่า ข้างหน้า ข้างหลัง โอเคนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแล้วหนึ่งใบก็คือเฮียแจ็คใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าใบไหน น่าจะไปล่างสุดปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูพร้อมกันสองใบแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง อู้ ได้คยอมกับแจ็คสันจ้า อุ้ย คิวทั้งสองใบเลยอะทุกคน ยิ้มโคตรคิ้วอะทั้งคู่เลยอะ My God ดีมากอะ โคตรดี นี่ การ์ดดีมากอัลบั้มนี้ โคตรชอบ แล้วก็อันสุดท้าย <laughs> เมนจะมาหาไว้อะ เจบี จินยอง สักหน่อยเถอะนะ มา สาม สอง หนึ่ง โว้ได้มาร์คจ้า ได้พี่มาร์คอีกแล้วนะฮะ รอบนี้ดูพี่มาร์ครักเราอยู่เนอะ รอบนี้แบบคยอมกับมาร์ครักเรามากอะ อืม มาแบบเยอะอะ <laughs> รูปนี้ดีมากอะ น้องเอิญ งามนะฮะ ประมาณนี้ทุกคนครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่า โอเคครับผม นี่ก็คือผลประกอบการสำหรับการ unbox ในครั้งนี้นะฮะ สองอัลบั้ม สองปกด้วยกันนะฮะ ปกมาร์กกับปกยูคยอมนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ของสุ่มที่เราได้มานะฮะ พี่จินยองไม่มาสักใบสักอย่างเลยจ้ะนะฮะ รอบนี้คือปกติก่อนที่เราจะเมนพี่จินยอง พี่จินยองมาหาทุกบั้มอะแต่ว่าตั้งแต่ตัดสินใจเอาพี่จินยองมาเป็นเมนแล้วเนี่ย ไม่เคยมา <laughs> มาน้อยมาก งงเหมือนกันนะฮะ เออเดี๋ยวเอคิดยังไงกันบ้างกับการ unbox อัลบั้มนี้ได้อัลบั้มกันหรือยังมาเมาท์มอยมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่มานั่งดูด้วยกัน มานั่งลุ้นของไปด้วยกันนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ ก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอนวันนี้ไปก่อนเลยนะครับ อากาเซ่ทุกคน บ๊ายบาย